สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านกลุ่มฮูตีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหายเงียบไปสักระยะหนึ่งหลังจากที่ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น บอกว่าสหรัฐนั้นจะยุติการโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมนนะครับเนื่องจากว่าฮูตีนั้นบอกว่าจะไม่มีการโจมตีทางด้านเรือบรรทุกสินค้าของสหรัฐอเมริกาในทะเลแดงแต่ว่าล่าสุดนั้นปรากฏว่ามีการรายงานข่าวว่าฮูตีนั้นได้มีการยิงเข้าใส่เครื่องบินรบ F-35 ลำหนึ่งของกองทัพสหรัฐเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมนั้นเข้ามาแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่ผมนั้นได้นำเสนอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มีการรายงานข่าวนะครับจากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ ซึ่งเป็นสื่อมวลชนแห่งแรกที่รายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ส่วนหนึ่งในบทความที่พวกเขาตั้งคำถามว่าทำไมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จึงตัดสินใจยุติปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและยิงขีปนาวุธเข้าใส่พวกฮูตีในเยเมนเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ เบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเครื่องบินรบ F-35 ลำดังกล่าวของสหรัฐเฉียดใกล้ถูกเล่นงานโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของฮูตีมากน้อยแค่ไหนในเหตุการณ์ซึ่งไม่ชัดเจนว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่มันประจวบเหมาะกับที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นแถลงยุติการโจมตีเล่นงานพวกฮูตีโดยอ้างว่าพวกนักรบฮูตีได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านกลุ่มนี้ยอมตกลงหยุดยิงหรือว่าหยุดโจมตีก่อความปั่นป่วนในพื้นที่ทะเลแดงเส้นทางการขนส่งสินค้าสำคัญในตะวันออกกลางนั่นเอง แดนกราเซียผู้อำนวยการโครงการปฏิรูปความมั่นคงแห่งชาติณสถาบันวิจัยสติมสันเซ็นเตอร์ในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกาได้ให้ความเห็นว่ามันจะกลายเป็นหายนะหากว่ากองทัพสหรัฐอเมริกานั้นสูญเสียเครื่องบินรบ F-35 หนึ่งในเครื่องบินที่สหรัฐอเมริกานั้นอวดอ้างว่าล้ำสมัยที่สุดและมีราคาแพงที่สุดของพวกเขาโดยฝีมือของกลุ่มนักรบฮูตีนี่คือเหตุผลที่ต้องคำถามว่าทำไมประชาชนชาวอเมริกาจึงต้องเสียสละเงินหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่โครงการนี้ที่อวดอ้างว่าเป็นเครื่องบินรบแห่งอนาคต ทางด้านแดนกราเซีย ก็บอกว่ามันควรจะสามารถต่อกรกับภัยคุกคามต่างๆที่ เกิดอยู่ณที่นั่นได้เจาะทะลวงน่านฟ้าที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่นแต่หากว่ามีลำหนึ่งถูกสอยร่วงโดยตัวละครหนึ่งซึ่งไม่ใช่ในระดับรัฐคำอวดอ้างทั้งหมดเกี่ยวกับศักยภาพอันมหัศจรรย์ของเครื่องบินรบ F-35 ก็จะกลายเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นและก็จะทำให้มันนั้นเกิดหายนะในการที่จะขายให้กับประเทศพันธมิตรเหมือนกับที่ผ่านมา ทางด้านแดนกราเซียบอกต่อว่าแม้จะถูกส่งเข้าประจำการมานานแล้วสำหรับเครื่องบินรบ F-35 แต่ศักยภาพในการสู้รบของเครื่องบินรบรุ่นดังกล่าวนั้นยังคงมีอย่างจำกัดและเครื่องบินรบรุ่นนี้ยังจำเป็นต้องอัปเดตซอฟต์แวร์และพลังงานประมวลผลของคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานอาวุธทั้งหมดของมันแต่ถ้าว่ากระบวนการ แต่ถ้าว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยครับคุณผู้ชมอาจจะต้องใช้เวลานานจนกระทั่งสิ้นสุดทศวรรษนี้กันเลยทีเดียว เขากล่าวด้วยว่าสืบเนื่องจากสถานะปัจจุบันเครื่องบินรบ F-35 มันจึงแทบไม่น่าจะประหลาดใจเลยและไม่เป็นเรื่องช็อกใดๆที่กลุ่มฮูตีนั้นสามารถที่จะเล็งเป้าเล่นงานเครื่องบินรบรุ่นนี้ถ้ามันไม่สามารถรอดพ้นจากระดับการสู้รบในครั้งนี้มันจึงสมเหตุสมผลแล้วที่ต้องตั้งคำถามว่าทำไมมันจะสามารถอยู่รอดจากการสู้รบที่หนักหน่วงกว่านี้ได้อีกหรือไม่ทั้งที่ประชาชนชาวอเมริกายอมจ่ายเงินมหาศาลสำหรับการออกแบบและสร้างเครื่องบินรบ F-35 เป็นเวลานานกว่า 20 ปีที่ต้นทุนโครงการเครื่องบินรบ F-35 เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลท่ามกลางปัญหาความล่าช้าต่างๆมาอย่างมากมายทั้งนี้จนถึงเมื่อปี 2567 กองทัพสหรัฐมีฝูงบินเครื่องบินรบ F-35 จำนวนราวๆ 630 ลำ สำหรับ F-35A ที่ใช้งานโดยกองทัพอากาศสหรัฐจะมีต้นทุนอยู่ที่ 82.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นลำหนึ่งก็ตกราวๆ 2,700 ล้านบาท ส่วน F-35B ที่ใช้งานโดยนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกาที่ take off สั้นกว่าและเป็นเครื่องบินลงจอดแนวตั้งมีต้นทุน 109 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าลำหนึ่งนั้นตกอยู่ที่ 3,600 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาต่อลำนะครับในขณะที่ F-35C ที่ใช้งานโดยกองทัพเรือและนาวิกโยธินสำหรับปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินมีต้นทุนอยู่ที่ลำละ102 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าลำหนึ่งประมาณสัก 3,400 ล้านบาทนั่นคือราคาต่อลำนะครับสำหรับเครื่องบินรบ F-35 ที่สหรัฐอเมริกาใช้อยู่โดยรวมของโครงการเครื่องบินรบ F-35 คาดหมายว่าจะใช้ต้นทุนราว 2.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว 70 ล้านล้านบาท ระหว่างช่วงอายุไข 94 ปีตั้งแต่ปี 1994 จนถึงปี 2088 และในนั้นรวมถึงต้นทุนในการพัฒนาผลิตและสนับสนุนเครื่องบินรบ F-35 ที่รวมถึงการสร้างและปรับปรุงเครื่องบินรุ่นนี้ที่ 2,456 ลำภายในปี 2049 ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นน่าสนใจทีเดียวนะครับว่าจากการที่กลุ่มฮูตีนั้นได้พยายามยิงเข้าใส่เครื่องบินรบ F-35 ลำหนึ่งของกองทัพสหรัฐระหว่างปฏิบัติภารกิจเมื่อเร็วๆนี้และขีปนาวุธลูกดังกล่าวเฉียดใกล้พอที่จะกระตุ้นให้นักบินนั้นถึงต้องบินหลบหลีกทั้งที่เป็นเครื่องบินล่องหนในเหตุการณ์นี้ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ก่อคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของเครื่องบินรบล้ำสมัยราคาแพงรุ่นนี้ นักวิเคราะห์บางคนนั้นถึงกับเชื่อมโยงกันนะครับว่าการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นสั่งระงับปฏิบัติการทางทหารใส่กลุ่มฮูตีก็เนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเพราะหวั่นวิตกว่าถ้าหากว่า ดำเนินการปฏิบัติการโจมตีกลุ่มฮูตีและเกิดเครื่องบินรบ F-35 นั้นเนี่ยครับถูกยิงตกขึ้นมาจริงๆนั่นก็หมายความว่าโครงการที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยโอ้อวดต่อชาวโลกว่าเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดมีมูลค่าราคาแพงที่สุดและเป็นเครื่องบินรบในอนาคตนั้นเนี่ยครับมันจะเกิดความเสียหายต่อโครงการดังกล่าวมากมายเลยทีเดียวในกรณีที่พันธมิตรต่างๆที่มีการสั่งซื้อกันเอาไว้อาจจะมีผลต่อการยกเลิกคำสั่งซื้อก็เป็นไปได้ซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มฮูตีได้มีการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐถึง2ครั้งนะครับโดยเฉพาะ USS Harry S. Truman ซึ่งทำให้ เรือบรรทุกเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นต้องหักหลบและทำให้เครื่องบินรบ F-18 ของ สหรัฐอเมริกานั้นตกทะเลแดงไปแล้วถึง2ลำด้วยกันในระยะเวลาเพียงแค่8วันเท่านั้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันคุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับนอกจากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมยังสามารถที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่าน การสมัครสมาชิกนะครับซึ่งมีสมาชิกรายเดือนเดือนละ100บาทเดือนละ300บาทหรือว่าเดือนละ600บาทหรือว่าคุณผู้ชมนั้นจะให้เป็น Super Thanks นะครับสำหรับข่าวที่คุณผู้ชมชื่นชอบหรือแม้แต่ว่าคุณผู้ชมนั้นจะสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชี 169-342-5111 169-342-5111 ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะสนับสนุนช่อง THaUpdate ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคนที่ให้การติดตามรับชมรับฟังกันครับ